ด้วยว่าลักษณะเขาเป็นดินทราย แล้วจาก ประวัติเขาไม่เคยเติมแคลเซียมเลย
อืม
โดยเฉพาะ พวกกลุ่มตระกูลปูนทั้งหลาย ไม่เคยลงเลย
อืม
ตัวแรกอยากจะให้เติมเป็นตัวแคลเซียมก่อน
แคลเซียมก็คือหยวนเนี่ยนะ
ตัวหยวนเนี่ยครับ จะไม่เติมตัวแคลเซียมก่อน
หยวนเนี่ย อืม
แล้วก็เขาใช้ปุ๋ยใส่ปุ๋ย คือใส่เป็นตามจังหวะ
จังหวะแรกควรจะเป็นอะไร
คือ เขาใส่ตัว N ก่อน อันนี้คือที่เขา
ตัวเอ็นก็ ตัวฟรังเนี่ยนะอืม
ใส่ อันนี้คือที่เขาใส่โดยปกติเขาจะใส่
อืมอืม
N แล้วก็มาใส่ P แล้วก็ใส่
อืม
K
อืม
ใส่ไล่ระดับ ทีนี้ของเราจะปรับเปลี่ยนอย่างนี้ว่า
ครับ
เราจะใส่พร้อมกันเลย
อืม
ใช้เป็นตัวหยวน
หยวน
แล้วก็ N ได้จาก 1230
อืม
ได้ N กับ P แล้วก็ตัว
อืม
K ใช้เป็น 0035 เราใส่พร้อมกันทีเดียวเลย
อืม อืม
เอาแค่นี้พอ
เหตุใดทำไมถึงใส่พร้อมกัน
อย่างนี้ครับ คือในตระกูลปาล์ม
อืม
เขาใช้ไนโตรเจนเป็นหลัก
อืม
เพื่อสร้าง คอ
อืม
ปาล์มจะออกลูกได้คอต้องอ้วนอวบ
อืม
แล้วจะสร้างเกสรออกมา
อืม
ในหนึ่งทางใบจะมีหนึ่งเกสรหนึ่งช่อ
อืมหนึ่งทางใบนะ
เกสรนั้นจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
เกสรหนึ่งช่อ อืม
อยู่ที่ไนโตรเจนเขาพอไหม
อืมถ้าไนโตรเจนพอ
ถ้า ไนโตรเจนพอเขาจะสร้างเป็นเกสรตัวเมีย
อืม ถ้าไนโตรเจนไม่พอ
มันก็จะออกเป็นเกสรตัวผู้เยอะ
ตัวนี้นะ
แล้วก็ใบเขาจะมีลักษณะแค่เล็กแคบ
อืม เล็กแคบอืม
แต่ทีนี้พอออกมาเป็นทลายแล้ว
อ่า
การบำรุงลูกบำรุงผลจะใหญ่จะอวบ ทลายจะใหญ่
อืม
อยู่ที่ตัว โพแทสเซียม
โพแทสเซียมตัวเคนี่นะคือเปโซ
หรือว่าตัว K เนี่ย 0035 เนี่ย
อืม
อันนี้จะช่วยในเรื่องของการเคลื่อนย้ายแป้งและน้ำตาลมาเก็บสะสมไว้ที่ผล
อืม
ทำให้ลูกใหญ่ทลายใหญ่
อืม
นี้เราจะใส่พร้อมกันเลย
อืม
<coughs> ในดินแปลงนี้ เป็นลักษณะดินทราย
ดินทราย
อินทรีย์วัตถุค่อนข้างจะ
อืมอืม
น้อย
อืม
โดยลักษณะเนื้อดินอยู่แล้วว่าอินทรีย์วัตถุเขาน้อยแต่ในสวนปาล์มเขามีพวกเศษอินทรีย์วัตถุจากธรรมชาติเนี่ยเยอะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ใช้เป็น ตัวตาก้า
ตาก้าเนี่ยนะ
มันเป็น อินทรีย์วัตถุ
อืม
ที่มีขนาดใหญ่ เราใช้ตัวตะกร้าลงมาเพื่อย่อย
อืม
ให้ต้นไม้เขานำไป
อืม
ใช้ประโยชน์ได้
อืม
เนี่ยใน3ตัวเนี้ย
อืม
อาจจะลงวิธีการใส่ก็คือใส่หยวนไปก่อนสักประมาณเดือนหนึ่ง
ใส่หยวนเดือนหนึงก่อนตัวแรกก่อนเพื่ออะไรเพื่อปรับโครงสร้าง
ครับแล้วก็ เพื่อปรับโครงสร้างดิน
อืม
แล้วก็เพิ่มแคลเซียม
แคลเซียมแมกนีเซียม
ทีนี้หลังจากนั้นเราก็มาใช้เป็นเปโซ
อ่า เปโซ
บวกด้วย
บวกด้วย
ฟรัง
ฟรัง
เพื่อเติมธาตุอาหาร NPK
อืม
ส่วนตัวตะกร้าเนี่ย
อืม อืม
ใช้ได้ทุกระยะ ให
อืม้
ดินมีความชื้นแล้วก็ลงตัวตะกร้าไปเลย
อืมอืม อืม
ตัวนี้จะเป็นจุลินทรีย์กลุ่ม ที่ให้ประโยชน์
ช่วยย่อยทางปาล์มได้ไหม
ช่วยย่อยทางปาล์มได้ไหมได้ในระดับหนึ่ง
อืม
ในส่วนที่เขามีความชื้นพอ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือย่อยไอ้พวกดอก
อืม
พวกเศษใบเล็กๆเนี่ย <coughs> ให้เขาเป็นอาหารของ
อืม
พืชได้
ถ้าในแปลงที่ทรายเยอะๆเลย
ครับ
ยิ่งกว่านี้อีกเราสามารถใช้
ถ้าเป็นดินทรายแบบ อย่างแปลงของผมเป็นดินทรายเขาเรียกว่าทรายขี้เป็ด
ค่ะ อ่า
อืม
คือทรายละเอียดเลย
อ่า
ผมจะใช้ตัวยูโรลงไปด้วย
อืม
ตัวนี้
เพื่อช่วย
เติม
ไปช่วยในเรื่อง
เติม
เติมอินทรีย์
อินทรีย์วัตถุ
ค่ะ
แล้วก็ในนี้เขามีจุลินทรีย์แล้วก็อะมิโนโปรตีนอยู่นี้ด้วย
อืม
มีตาก้าตัวนี้ด้วย
ใช่
ที่อยู่ด้วยกันนี่นะ
ครับแต่ในแปลงเนี้ยไม่ต้องถึงขนาดนั้น
อ่า ค่ะ อ๋อไม่ต้อง
อืม
เพราะว่าในตัว 1230เขาก็มีตรงนี้อยู่แล้ว
ถึงตาก้ายูโร ค่ะก็มีอยู่ อ่ะก็มีตัวกากถั่วเหลือง
อืม
เพราะฉะนั้นใช้แค่3ตัวนี้ก็พอ
สรุปเนี่ยหยวนเดินเรื่องก่อนแล้วก็มาสองตัวนี้ผสมกัน
แล้วก็2 ตัวนี้ใส่พร้อมกันเลย
ใส่พร้อมกันได้ แต่บางแปลงเขาใส่แยกกันเพราะอะไร
ใส่แยกกันอย่างนี้ถ้าในช่วงที่
อืม
ต้นเขายังไม่สมบูรณ์พอ
อืม อืม
ใช้แค่ตัว 1230นำไปก่อนก็ได้
ทำไปก่อน
อืม
พอเริ่
แล้วก็
ค่อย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 คิด
มมีทลาย
ธาตุอาหาร
อืม
แล้วค่อยมาเติมตัวเปโซตามหลัง
อันนี้เป็นบางเคสบางแปลง
แต่
เรา
ในการใส่ตรงเนี้ยจะต้องห่างกันไม่เกิน1เดือน
อืมไม่เกิน1 เดือน
ครับ
ถ้าจะบำรุง
ถ้าจะบำรุงใช่จะต้องห่างกันไม่เกิน1เดือน
อืม
แต่ถ้าปกติที่ผ่านมาที่เขาใส่ปุ๋ยแบบดีๆใส่ต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะเราจะแนะนำเกษตรกรชาวสวนปาล์มยังไงให้ใส่แบบนี้
อืม
ผมแนะนำการใส่แบบนี้
อืม
ในส่วนผมเองผมจะใส่แบบนี้
อืม
ก็คือใช้หยวนนำไปก่อนประมาณ1เดือน
ค่ะ
อืม
เพื่อเตรียมความพร้อมในการ
หยวน1 เดือนเตรียมความพร้อม
อืม
แล้วก็ลง 1230 บวกด้วยเปโซ
อ่า
1 ต่อ 1
อืม
หนึ่ง
ต้น
อืม
ต่อหนึ่ง
ขนาดนี้ผมใช้ประมาณ3กิโล
อืม
หนึ่งต่อหนึ่ง
ใส่ปีหนึ่งก็ประมาณสัก
กี่ครั้ง
3-4 รอบแล้วแต่จังหวะฝน
3 ถึง 4 รอบ
3 ถึง 4รอบ
แล้วแต่จังหวะฝน
อืม
3 กิโลสรุปสุดท้ายเราจะได้ไนโตรเจน
อืม
กี่ต้นเอ้ยกี่กิโลต่อต้นต่อปี
ผมยังไม่ได้คำนวณเป็นตัวเลข
เอาให้ดีที่สุดอะ ให้ดีที่สุดตามหลักวิชาการ
ผมไม่ <coughs> ได้คำนวณตัวเลขขนาดนั้น
อืม
แต่ถ้าเป็นของเราเนี่ยก็คือผลชัดเจนเห็นผลชัดเจนไหม
มันมีตัวเลขอยู่แต่ผม
ค่ะ
อืม
จำไม่ได้
ค่ะ
อืม
ประธานว่ากี่ไนโตรเจนต้องกี่กิโลต่อต้นต่อปีคะ
4 ถึง 6 กิโล
4 ถึง 6กิโลต่อต้นต่อปี
อ่า
โพแทสเซียมล่ะ
ก็6 ถึง 9 ถึง 12ตัวโพแทสเซียมใช้เยอะหน่อย
ค่ะเพราะว่าจะต้องเอาไป
มันอยู่ที่ว่า
อืม
บำรุงทลาย
อยู่ที่ทลายด้วยว่าทลายเข้ามากหรือน้อย
ทลายอืมอืม
ถ้าได้ผลดีๆเลยเนี่ย
มัน <coughs> ในแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะ
36ทางปาล์ม
3-6 ทางใบ
สามหกทางใบ
ทางใบ ทางใบแล้วจะได้อยู่กี่ทลาย
ในสวนผม
อ่า
ที่เคยนับสูงสุดก็25
ค่ะ
ถึง 26 ทลาย
อืม
ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ต่อต้นต่อปี
26ทลาย
อืม
ทลายละกี่กิโล
ที่ละทลายหนึ่งไม่ต่ำจาก เกือบ20 โล
อืม
โอ้โหถือว่า
ปาล์มอายุ
อืม
8 ปี
อืม
ในสวนของผมเองนะ
นี่คือระบบ
8ปีก็เนี่ย
IoT ที่เราได้ใช้แล้ว
ก็เท่า ตรงนี้เนาะ7-8
ก็
ปี
ครับ ปาล์มจะดกหรือไม่ดก
อืม
ปาล์มลูกดีหรือไม่ดีอยู่ที่ต้นดูที่ต้น
อืมอืม
ถ้าต้นเขาสูงไวคือลูกเขาดีลูกเขาดก
อืม อืม
ผม8 ปีนู่น
อืม8 ปีของอาจารย์พงษ์ขึ้นสูงกว่านี้เหรอ
อันนี้
สูงกว่านี้เยอะ
อืม
มันด้วยหนึ่งด้วยสายพันธุ์ด้วย
สายพันธุ์
สายพันธุ์ด้วย
อันนี้คือสายพันธุ์อะไร ต้นนี้ รู้ไหมดู
น่าจะเป็นสุราษฎร์ไหม
ไม่ใช่มีราบอะไรก็
หรือว่า
มีราบมะ
ซีราด
ซีราด
เออชื่อ
ที่หลาด
สุราษฎร์ต้นสูง
อืม อืม
สุราษฎร์ก็จะสูง
สุราษฎร์สูงไว
อืม
ด้วยลักษณะพันธุ์เขาสูงไว
อืม
ทีนี้ก็คือสรุปว่าให้คุณลุงใช้หยวน ฟรางแกโซผสมกันได้เลย
อ่ะ
อืม
ไม่ครับใช้หยวนไปก่อน
ใช้นี่ไปก่อน1 เดือน
อ๋อ 1 เดือน
1 เดือน
นะเอาเนี่ยหยวนเนี่ยแคลเซียมแมกนีเซียมเนี่ยพัฒนาดินปรับความพร้อม
อ่า
ต้นประมาณกี่โล
อันนี้ต้นประมาณ2 กิโลก็พอครับ
2 กิโลตัวเนี้ย
2 กิโลก็พอ
กิโลนี่กระสอบละ510 บาทค่ะ
อืม
ไม่แพง
<coughs> แล้วก็วิธีใส่อยากจะให้แกปรับวิธีใส่อย่างนี้
1 เดือนอ่ะ ค่ะ
อืม
คือวิธีใส่ปุ๋ยของแกแกจะใส่ตามแนวอย่างนี้
อืม
อ่า
เนี่ยดูลักษณะว่าการใส่ปุ๋ยของแกหญ้าจะตายเป็นวงเลย
อืม
ทีนี้เปลี่ยนวิธีใส่เราจะมาเดินในวงที่เราใส่นี่แหละ
เดินข้างในสาดออกนอก
แล้วก็สาดออกข้างนอก
สาดออกนอก
สาดออกข้างนอก
อย่างเงี้ยลุงนะ
ห่างจากต้นกี่เมตร
ห่างจากต้นกี่เมตรเอาว่าดูประมาณปลายใบแล้วครึ่งหนึ่งของทางใบ
เมตรครึ่ง ก็เนี่ยประมาณเนี้ย
ให้เราขาดมาให้ถึงปลายใบ
ประมาณ 2 เมตรอ่ะ
ไม่ต้องถึงปลายใบก็ได้ออกไปประมาณสักเมตรครึ่ง2 เมตร
อืมเนี่ยเดินเดินอย่างเงี้ยลุง
ให้เดินมาครึ่งทางใบ
เหมือนกันแหละ ดู
อ่ะ
เนี่ยเดิน
ได้ ของแกจะใส่แบบใส่เขาเรียกว่าใส่เวียนโคน
เดินอ้อมประมาณเนี้ยแล้วก็หวาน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 ให้มันตกระหว่างนี้ไปโน่น
การใส่ปุ๋ยปาล์มใน
ให้มันตกระหว่าง2 เมตรเนี่ย นะไปถึงปลายใบ
<coughs> การใส่ในเวียนโคนลักษณะเนี้ย
อืม
ปุ๋ยจะนำไปใช้ประโยชน์ได้น้อย
อืมเนี่ยเดินรอบก็ใส่หมดละหวาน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 
อืม
ลองสักกระสอบไหมคะท่านอาจารย์
อ่า ให้มือกล้องมาลองให้ดู อ่า
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์พงษ์
โอเค
โอเค
นะคะให้ความรู้ใน
อ่า
ครับ
เรื่อง
ปาล์ม
ปาล์มน้ำมันนะที่อำเภอนครศรีธรรมราชจังอำเภอฉวาง
อืม จังหวัดนครศรีธรรมราช
ทางพี่สมพรผู้บริการ
ครั้งที่
อ่ะ
อยู่
ใช่ครั้งที่สมพร
จริงๆผมถ้ามันคือการใช้แล้วมันเกิดผลประโยชน์สูงสุดอะ
ค่ะ
อืม
ผมเองก็เป็นประธานสหกรณ์อยู่
อ่ะ
อืม
บริหารงานสหกรณ์อยู่
ครับ
ค่ะ
300 กว่าล้านและมีสมาชิกเกือบ
อืม
อืม
ค่ะ
5,000
อืม
ตรงนี้มัน สามารถขยายวงกว้างไปได้
ครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ดีเลย
อันนี้
ถ้าอีก
ท่านประธานสหกรณ์เนี่ย
ในหมู่ที่ 10อดีตผมก็ผู้ใหญ่บ้าน
เข้าท่าเลยอืม
แล้วก็เราก็มีสวนปาล์มมันเยอะประมาณ10
อ่ะ
อืม
กว่าแปลง
อืม
ค่ะ
แต่มันก็แบบนี้ทั้งนั้นแหละ
อืมอืม
ครับ
นะ
อืม
ด้วยวิ
นะครับจริงๆแล้ว
อืม
ด้วยวิธีการใส่ด้วยลองปรับเรื่องวิธีการใส่และ
มันเหมือนกันหมด ครับ
ค่ะ
จะเห็นผลได้ในระดับหนึ่งเลยครับ
อืม
โดยการนำธาตุอาหารไปใช้คือการใส่การที่เราใส่ลงไปเนี่ย อาหารเขาลงไปจริง แต่เขาจะเอาไปใช้ได้ มากกว่าที่การใส่แบบนี้
อืม
มากกว่า
ปุ๋ยเหมือนปุ๋ย ดีทุกโรงงาน
เอ่อ
แต่วิธีการจัดการ
อืม
แล้วก็คุณภาพ
แล้วก็ วิธีการนำเอาไปใช้
เราเล่นด้วยคุณภาพ
อืม
คือจริงๆใน ปุ๋ยที่เราใช้อยู่โดยมากเราจะใช้
ค่ะ
พวกเรือใบใช่ไหม
อืม
อืม
แต่ ใส่ไปเยอะๆแล้วยางมันจะตายหมดอ่ะ
อืม
อยู่แปลงที่ปลูก
แรง
ปาล์มนะนี่ประมาณ2 ปีกว่าแปลงที่ใหญ่อะ ตรงนั้นนะยางมันพอเปิดกรีดนะ มันได้แ
ภูเดียว
ค่สองหน้ามันต้องโค่นทิ้งแล้วมันเหลือแค่50-60
อ่า แล้วก็หน้าตาย
ต้นอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันตายหมด
หน้าตาย
แล้วจะมาปลูกปาล์มมันจะดีขึ้นนะแต่มันย่างสัก2
อืม
ปี3 2 ปีกว่าๆนิดๆนะ
ในเรื่องยางตายบางทีมันเกิดจากเชื้อราไฟทอปธอรา
ครับ
ทำให้ยางเป็นโรค
ฮะ
แต่
ประธาน
อืม
ยืนตาย
ประธานช่วยคุยในเรื่อง
โอเค
ให้รายละเอียดเรื่องว่าปุ๋ยเคมีแตกต่างจากปุ๋ยเรายังไง
อืม ปุ๋ยเคมี <coughs> ปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์เคมี กลุ่มปุ๋ย IAT เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี กลุ่มที่คุณลุงใส่อยู่ส่วนมากจะเป็นปุ๋ยเคมี
ครับ
นะมันข้อแตกต่างคือว่าตัวเติมเต็มมันจะต่างกัน ตัวเติมเต็มของปุ๋ยเคมีก็ดินขาวทรายขาว โดโลไมต์ภูไม้อะไรก็ว่าไปตรงนั้นฮะ
ในกระสอบฟาง มี ฟาง
ส่วนของ IAT เนี่ยตัวเติมเต็มก็จะเป็นอินทรีย์ เป็นกากถั่วงาสับปะรดตะกอนโรงงานเบียร์อย่างเงี้ยโดโลไมต์ภูไมต์ฮิวมิกฮิวมัสอะมิโนโปรตีน อันนี้คือข้อแตกต่าง นะเพราะว่ามันอยู่ในกลุ่มของอินทรีย์เคมีมา mix กัน นะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ของเกษตรกรเขาจะเชื่อมั่นในเรื่องของ
อืม อืม ครับ
ปุ๋ยอินทรีย์นะปุ๋ย
ปุ๋ย
เคมีนะ
เคมีเคมี
เคมี
เพราะใส่ปุ๊บมันก็
อืมอืม
มันเหมือนกับยาแก้ปวดกินแล้วมันหายปวดเลย
<laughs> เออ
<laughs> กินแล้วมันหายเลยเนี่ย
เป็นอย่างนั้น ต้อง ค่อยๆลอง
เราไม่รู้จะแก
ต้องเปรียบเทียบ อื้ม
ยังไงตรงเนี้ยแก้
อืม
ต้องทดลอง
ที่ให้ นะ แก้ยังไง
อันดูเม็ดปุ๋ยค่ะ
เพราะ ฉะนั้น
ลูกสาวมีน้ำขอน้ำ
ในการที่มาตรงนี้
แก้วไม่ได้เอามา
ผมถือว่าเป็นการ
ในรถค่ะ
ทำให้เกษตรกรเรามองเห็น
อืม อืม
ด้านหนึ่งว่าการที่เราใช้โดยไม่มีความรู้นะ
อืม อืม
แทนที่ เราจะได้ผลผลิตที่สูงกลับเราต้องมาเสีย
อืม
มัน
ครับ
เนื้อที่ที่มันเสียหาย
อืม
อ่า
ไปเยอะกว่าเดิมนะ เนี่ย ทั่ว ทั้งหมู่10นี่แหละ ยางจะตายทั้งแปลง
อ่า
อืม
เยอะ
ไม่เป็นไรเทใส่มือก็เห็นเลย
ตายเยอะ
เดี๋ยวลุงจะเดี๋ยวสาธิตไอ้ปุ๋ยเนี่ยปุ๋ย1230เมื่อกี้นะ
1230ที่บำรุงคอบำรุงต้น
ปกติถ้าปุ๋ยผสมอย่างเงี้ยมันจะเห็นเม็ดยูเรียแต่นี้ไม่มีเม็ดยูเรียเห็นเลยเพราะว่ามันถูกเคลือบด้วยซิลิก้า
อ๋อครับผม
นะอ่ะเอาน้ำเทใส่นะแล้วก็ค่อยๆใส่ นะ มันจะเห็นเลย นี่เห็นไหมนะยูเรียกองเต็มเลยเห็นไหม
อืมครับ
เนี่ย
เราไม่เอามาเยอะค่ะแต่เรา
เห็นไหม
เอามาเพื่อให้กินพออิ่ม
เนี่ย ยูเรียทั้งนั้นเลยแล้วก็ตัวดำๆก็คือตัวเติมเต็มที่มีทั้งอะมิโนโปรตีนฮิวมิกฮิวมัสแล้วก็อินทรีย์วัตถุที่นะมีค่า OM อยู่10 กว่าเปอร์เซ็นต์ กากถั่วกากงาสับปะรดตะกอนโรงงานเบียร์อยู่ในนี้ มันเป็นตัวพัฒนาดินและข้อสำคัญมีจุลินทรีย์ด้วย เห็นไหมเมื่อกี้ไม่เห็นยูเรียเลยเนาะ ตอนนี้ยูเรียขาวเต็มเลย
ช่วงนี้ยูเรียมันแพงเยอะ
แพง
จาก
1,400แล้วอ่ะ
จากกระสอบละ ไม่เกิน600
500
500กว่า
ครับ
ช่วงนี้มันพันกว่าแล้ว
1,300 1,400แล้ว
ครับ
วันนี้นะ
และโอกาสมันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะนะครับ
ใช่ใช่โอกาสขึ้นเรื่อยๆอืม
ต้องลดต้นทุนด้วยปุ๋ยของเรานี่แหละของเราอย่างกระสอบเมื่อกี้นะคะ
อืม
1,050 บาท50 กิโล
อืม
ครับผม
ใส่ต้นละ2 กิโล ได้ลดต้นทุนมา
อืม
แล้วรอดูผลผลิตกัน
ต้องดู
เอาไว้โอกาสหน้าได้มาเยี่ยม ช่วงที่ผลผลิตออกนะคะ
ครับผมครับผม
ขอบคุณมากค่ะวันนี้นะคะ
ครับขอบคุณลุงมากครับครับ
ครับครับครับ ครับผม
<laughs>